สำนักงานเกษตร
สวัสดี
ก็เลยได้ลกออกเหลือซ้ำนั้น
อำเภอเขื่องในเรามาเยี่ยมชมสวนแตงโมของนายอย่างจ้ะ
จัญญวัฒน์ครับ
จันยวัฒน์หมู่12เนาะ
หมู่11ครับ
หมู่11ปลูกดนไปไหนจ้านี่
ประมาณ60วันครับ
60 วันแตงโมนะคะ
อืม
แตงโมกลางมุ้งผลผลิตจะได้ประมาณอาทิตย์ใดจ้ะ
ประมาณอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตคาด
คาดว่า
เกษตรอำเภอจองเบิด
ว่า นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่สนใจเป็นแตงโมปลอดสารนะคะ
เออ
แตงโมรสชาติที่อร่อยที่สุดของตำบลสร้างถ่อเชิญ
ป๊าด เออถ้าใหญ่เต็มที่บ่มีที่
อาทิตย์หน้าเชิญแวะชมแวะชิมความอร่อยของแตงโมบ้านสีบัวหมู่11
หมู่12
หมู่ 11
บะ เออน้ำ12น้ำเนี่ย
12หมู่11กับ12บันสีบัวเนาะ
ครับ
นะคะ เกษตรกรต้นแบบของเรานะคะ ปลูกแตงโม
อาชีพเสริมของกลุ่มแปลงใหญ่ครับ
ปลูกแตงโมลงเรือนนะคะ ให้
มาเอียงนั่นนะ
เป็นอาชีพเสริม
เมลอน
เนาะมีเมลอนแล้วก็มีแตงกวาด้วยนะคะ ในโรงเรือนนี่เนาะ
เออ เออเอาเชิญ
พื้นที่ประมาณเท่าไหร่คะนี่ พื้นที่ที่เขาสั่งโรงเรือนนี่
4คูณ10 12
4 คูณ 12 เมตรนะคะ
เออ เอาหัวหน้า
เกษตรตำบลคุณพิทยา
เออคุณวิทยาโนลีรัตน์เนาะ
พิทยาโนรีรัตน์เกษตรตำบลนะคะ
ครับ
เชิญแวะชมแวะชิมค่ะ
มา หัวหน้าไปทั้งพี่บัน YouTube มันต้องโดดเนี่ยจังหน่อย
นั่นปลูกยังไปทำผุนยัง
เออ เออ
ไอ้เจ้าจะก็มา
เออ อ่ะอันนั้นนี่ชมสวนแตงโม เออ
เป็นเมลอนนะคะ เมลอนเมลอน
เออ เออ
ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยเป็นสินค้าเกษตรสุดยอดของตำบลสร้างทอนนะคะ
เออ เออ
เมลอนพันธุ์ดี
ครับ
ปลอดสารนะคะ เราปลูกแบบ GAP
แบบกลางมุ้ง
แมนค่ะปลูกกลางมุ้งพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจ อยากสิมาเยี่ยมชมเชิญที่บ้านสีบัวของเฮ้าหมู่11แล้วก็หมู่12นะคะ
หรือมาเอาไปเป็นตัวอย่าง
ประธานกลุ่มแปลงใหญ่คุณพ่อคำล่า
คำลา ส่งสุข
ส่งสุข ประธานกลุ่มเฮานำเสนอ ผลิตภัณฑ์ที่ กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกพืชหลากหลายเนาะหลากหลายของตำบลสังทอเฮานะคะสินค้าทุกชนิด
ครับ ครับ ครับผม
ปลอดภัยนะคะ รับรองมาตรฐานโดยสำนักงานเกษตรอำเภอเขื่องในของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณท่านเกษตรที่แนะนำและก็ส่งเสริมเป็นอาจารย์สั้นเยี่ยม
ค่ะ
เป็นอาจารย์ที่ดีที่สุดครับพี่น้อง ปื๊ดเป็นต้นซ่อนเลย มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับพี่น้องขอบคุณทั้งท่านเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดอุบล โอ้ยสุดยอดสุดยอด ช่วงนี้ช่อง YouTube บ่าวคำหล้า channel นะครับ <laughs> แน่นอนแน่นอน ปาโถ อยู่บ้านศรีบัวด้วยครับพี่น้องพี่สังกัดอยู่บ้านศรีบัวตำบลสร้างถ่ออำเภอเขื่องใน สนับสนุนส่งควานครับผม
ตะวันท่อนละไอเนาะ
เอ้ย
กลุ่มแปลงใหญ่ของเรานะคะปลูก
นี่ล่ะ
สินค้าเกษตรหลากหลายชนิดมากค่ะอยากเยี่ยมอยากชม
ครับผม ครับ ข้าวโพด
เชิงประจักษ์เนาะหลายอย่างหลังจากปลูกข้าวโพดแล้วแมนบอกคะพื้นที่นี่เขาก็แบ่งมาปลูกไม่ว่าจะเป็นแตงโมแปลงคันตะลูป
กลับมาได้ ครับ ครับ ตามขั้นหน้า ครับ
ให้หน้าก็เลี้ยงปลาเนาะ
ไปอย่าไปอีกหัวหน้าไปเบิ่งการเลี้ยงแหนแดงอีก
เขาเลี้ยงปลา เอาเราไปดูแหนแดงค่ะแหนแดง
เชิญครับไปเบิ่งการเลี้ยงแหนแดงให้ปลากินบ้านนี่เชิญครับท่านเจ้าของพื้นที่
ไหนล่ะอ๋อแหนแดง
พญาเสม
นี่เหรอ
แหนแดงทางนี้ครับ
มาตาแสมนี่ตา
ไอ้ตาเสมเดินก่อน
เอาถ่ายรูปตัวนี้หน่อยแหนแดง
ไปหัวหน้านี่เพิ่นตักให้ปลากินได้นี่ นี่คือ
อาหารปลาเดี๋ยวหัวหน้าพิทยานะคะ ตัวนี้เป็นแหนแดงที่เป็นพืชมหัศจรรย์เนาะตาเนาะ
บ่ทัน
เป็นทั้งอาหารเป็นทั้งปุ๋ย
เป็นอาหารปลา
ปุ่นแพ้ปุ่นมันจังหลาย
เขาปล่อยในแปลงหน้าพร้อมมาค่ะ
ไปหัวหน้า หลังจากขายปลาแล้วกับดำหน้า
ถ่ายรูปหน่อยเราจะเชิญท่านเกษตรจังหวัดมาเยี่ยมชมเนาะ
ครับ โอ้ยก็ได้เป็น
แหนแดง
อธิบดีแล้ว
เออ
<laughs> เชิญนะครับ
แดง
เชิญท่าน
เอามาหัวหน้าวิทย์มา
ครับนี่
เพิ่นขนาดบ่ให้ปลาเขาเด้มันยังเข้าไปกินนั่น
พอมาพี่พอ
ตักให้ปลาทุกมื้อ
เห็นบ่น่ะ
อ้อมท้ายตัวนี้แน่
ตักให้ปลาทุกวันเลย
อันนี้
เอาท้ายแน่วิทย์อ่ะ
เลี้ยงเพาะขยายเลี้ยงเพาะไว้ก่อนนะครับค่อยเอาไปขยายนะครับเพราะว่า
ครับ ถ้าหลายก็ตักให้ปลากิน
ต้องมีที่อนุบาล
เอาพ่อเขามาพ่อลงเลยค่ะ
นะครับ
ถ่ายเลย
ต้องมีที่อนุบาล เพราะว่าถ้าจะเอาไปขยาย
แหนแดงแหนแดงคุณพ่อนะคะ
แหนแดงครับ ช่อง YouTube บ่าวคำหล้า channel นะครับ
เอาพ่อหันหน้าไปทางพุ่นจ้า
อาหารปลาลดต้นทุน
ครับ
นั่น
ถ่ายคลิปวิดีโอเนาะตอนนี้เขาใส่อย่างแน่พ่อในนี่คือมีป่าน้ำอยู่คะ
ผสมห้ำจักหน่อย เบิ้ง
ใส่
มันลักเข้ามากินซะ
ปลามันกระโดดเข้ามาเอง
ครับ อยู่
มันมนเขามันหัวนั่น
นี่แหละครับอยู่ตีนบ้าน
มันหิวแล้วมันกระโดดเข้ามาเอง
เดี๋ยวไป
อิ่มเราอยากออกบานนี่เพิ่น
มันบูเขามาได้เนาะปลาตะเพียนแมนบ่ตา
ปลาอันนั้นปลาไหน
ปลาอันในท้องครับ
ปลาใน
ไปหัวหารลงแพให้เพิ่นยังแน่ลุงพ่อใหญ่
ไป
หัวหารเอาลงแพมันหมุนริวติว
ค่ะค่ะ
หัวอาหาร
เป็นบ่อปลา
เอาลงแพเฮานั่น
ไม่ได้ใส่หัวอาหาร
บ่อัน
เขาใส่อย่างแน่พอในนี่เนี่ยนะคะ
ไม่ใส่แต่ปุ๋ยขี้ไก่
ครับ
ปุ๋ยขี้ไก่เนาะให้แหนแดงกินแล้วก็เป็นข้าวปลาก็กินดีด้วยตา
ปลา
กะ
ตะเพียนนี่บ่เหลือเลย
กะว่าไปโหลดตัวสารชีวพันธุ์นะขนาด
อันนี้เอาให้ปลาทุกวัน
เอาให้ปลาทุกวันแม่นหรอคะสามารถลดต้นทุนเนาะพอ
นี้ตัว อ่า
เอา
เนาะ
เออปิดโหลดครับ
สวิงนั่นเอาสวิงน่ะมาสอน กระจาย
ซ่อนกระจายให้ปลาแม่นบ่คะตัวนี้เป็นบ่อพอเนาะ
ถุง
ครับ
พอเนาะ
คือถ้าเขา
ถุงถ่ายรูปให้แน่ให้รองประธานแล้วมอบ
เอาไว้ยังสั้นปลามันกินหมด ต้องเลี้ยงไว้ยังที่
อ๋อ
ให้เราถือน่ะรองประธาน
สุดยอดค่ะคุณตาสุดยอดสุดยอดเลยค่ะ
ขอบคุณครับท่านเกษตรอำเภอ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้เป็นเกษตรจังหวัดต่อไป
โอ้สา
ครับพี่น้อง
ธุ
ครับผม
ที่ส่งเสริมอาชีพ
สุดยอดสุดยอดตำบลสร้างทอค่ะ
ครับผม
ให้รองประธานครับ
แพร่เป็นแต่ละแพร่ละแพร่
หลังจาก ขายปลาแล้ว
ปลาออกเฮากะสิเฮ็ดนาเนาะตัวนี้เฮากะสิเฮ็ดนานะคะ
ครับผม ครับ
ที่เห็นก็คือบ่อ
ปลายังไม่ได้ออก
ปลานะคะ เลี้ยงปลา
แล้วก็เลี้ยงแหนแดงไปในตัวเลย
แล้วก็เป็นอาหารปลาที่ลดต้นทุนก็จะเป็นแหนแดงนะคะบ้านสีบัวเราเป็นหมู่บ้านนักปราชญ์นะคะที่ทำการเกษตรแบบครบวงจรที่เกษตรกร
ครับ ครับผม
แต่ละแพนี่
มีความขยันนะคะ มีความขยันแล้วก็สร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน ไม่ต้องอพยพออกไปนอกพื้นที่เลย เราอยู่เฉพาะพื้นที่ เงินทองกับมาบ่อึดบ่อยากนะคะ สุดยอดจริงๆ ค่ะ
เบิ่งติล่ะ ค่ะ แพแหนแดงมีทุกบ่อ
เขาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ
ครับผม เป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งอาหาร
ตอนนี้ก็เฉพาะไฮ่นี่
เขาเลี้ยงเป็นไฮ่บ่พ่อ
ครับ ตอนนั้นก็เอาใส่ไฮ่นั่น
เจ้าคือดู ตอนนี้ ไปได้แหนแดงมาแต่ไสตา
เกษตร
อ๋อ เพิ่นไปอบรมนำผู้นี่
ก็มานำท่านนั่นแหละ
มาจากสำนักงานเฮาล่ะ
ครับผม
เอามาห่อเดียว ซ้ำนี่
โอ้ แล้วก็มาขยาย
เต็มนี่เลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ปลามันใหญ่ขึ้นมันกินหมด
ปลามันน้อยมันกินบ่ได้
กลับไปอบรมนำเกษตร
เลี้ยงใส่กระชังไปจังซี่
ตอนนี้ปลามันใหญ่แล้วบ่ทันกิน
ค่ะ ดีแล้วค่ะ ลดต้นทุนค่ะคุณตา ลดต้นทุนค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านเกษตรอำเภอครับ เบิ่งช่อง YouTube Channel ได้อพี่น้อง